2.3 เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะ รับประกันเลขไมล์แท้นะฮะ 18,000 กิโลเนี่ยโอ้โหผมหามาได้แล้วฮะเปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา บ้านคุณชวลิตนะครับวันนี้มีหนึ่งลำมานำเสนอคุณนะครับมีหนึ่งลำมานำเสนอคุณนะครับ เป็นเจ้า นะครับ NISSAN TERRA เลขไมล์ 10,000 กิโลเท่านั้นเองนะฮะเลขไมล์ 10,000 กิโล NISSAN TERRA นะครับมาอีกหนึ่งลำนะฮะ NISSAN TERRA นะครับรถสวยมากๆ 10,000 กิโลเอง 10,000 กิโลสีดำเดี๋ยวเราจะไปเร็วๆนะฮะรถฝนจะตกแล้วนะฮะ 10,000 กิโลสีดำนะครับรถปี 20 รถปี 20 NISSAN TERRA นะครับใครหาอยู่รีบมาจัดเลยนะ 10,000 กิโลแท้ๆหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยนะฮะฝนจะตกแล้ว นิสสันเทอร่า 18,000 กิโลนะฮะ 18,000 กิโลแท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆครับสวยมากๆขับเคลื่อน2ล้อเป็นตัวรองท็อปนะฮะ สีดำสีดำตัวรองท็อปนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะสวยกิ๊บเลยไม่มีที่ติแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ปี 20 ป้ายแดง1.3 ล้านกว่านะฮะ1.3 ล้านกว่า1.3 ล้านกว่าตัวรองท็อปนะฮะ 2.3 เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะ รับประกันเลขไมล์แท้นะฮะ 18,000 กิโลเนี่ยโอ้โหผมหามาได้แล้วฮะ 18,000 กิโลนะครับกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างเลย 18,000 กิโลแท้ๆเพื่อนครับนะฮะเรานะฮะรับประกันคุณทุกประตูเลยนะฮะ เลขไมล์แท้ 18,000 กิโลรับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อแปลงไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้รับประกันสวมซากศูนย์ทะเบียนรับประกันรถนะฮะไม่มีนะฮะ ทะเบียนสูญหายไม่มีทะเบียนชำรุดอย่างแน่นอนนะฮะรถสวยก็คือสวยนะครับเล่มทะเบียนตัวจริงครบทุกอย่างเลยเพื่อนๆฮะแต่เราไม่โชว์นะเล่มทะเบียนตัวจริงเราไม่โชว์นะฮะเพราะเดี๋ยวโดนปิดช่องนะฮะ เล่มทะเบียนครบทุกอย่างนะฮะรถสวยมีเบาะไฟฟ้าด้วยเป็นตัวรองท็อปนะครับขับเคลื่อน2ล้อป้ายแดงคันนี้ก็แพงเหลือเกินนะฮะนะครับป้ายแดงคันนี้แพงเหลือเกินนะฮะ นะครับ1.3 ล้านกว่า1.3 ล้านกว่าวันนี้ลด สุดพิเศษเลยนะครับเพื่อนๆครับเหลือเพียงแค่นะฮะ 759,000 บาท 759,000 บาทนะครับคันนี้นะฮะ ถูกมากนะเลขไมล์ 18,000 กิโลแท้ๆรถสภาพ
รถสวยค่ะ
ด้านหลังก็สวยได้ติดฟิล์มวีคูด้วยนะฮะติดฟิล์มวีคูด้วยสวยมากเลยนะครับนะฮะเอาไปดูด้านหลังกันดีกว่านะฮะ ใหม่มากเลยนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับ สวยจริงๆนะฮะนะครับ เบาะด้านหลังเราพับเก็บไว้นะฮะ สวยจริงๆเพื่อนๆฮะ สันหลังซ้ายขวาเดิมหมดรถสวยสภาพ 95% 95% นะเพื่อนๆฮะ พี่จูสวัสดีครับนี่ลูกค้าไปเปลี่ยนโช้คอัพมานะฮะนี่ลูกค้าเปลี่ยนโช้คอัพมาให้นะฮะเพื่อนๆฮะโช้คเดิมยังอยู่เลยเปลี่ยนโช้คอัพใหม่มาให้เลยนะฮะเพื่อนๆฮะเนี่ยฮะ โช้คอัพใหม่มาให้เลยเขาออกมาให้ดูด้วยนะครับเพื่อนฮะนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะ นะครับเปลี่ยนโช้คตัวใหม่มาให้เลยนะครับนะฮะ10,000 กิโลเองนะเพื่อนฮะสวยกิ๊บเลยนะฮะสภาพป้ายแดงเลยนะครับเดี๋ยวเปิดข้างหน้าให้ดูนิดนึง เดี๋ยวเปิดข้างหน้าให้ดูนิดนึงนะครับเพื่อนครับนะครับ เปิดห้องเครื่องให้ดูหน่อยจะได้เห็นว่าสวยไม่สวยนะฮะ รถไม่เคยทำสีเลยสวยจัดเลยนะเพื่อนเพื่อนครับนะฮะนะเพื่อนดูเด็กนะฮะ สวยมากฝั่งนู้นก่อนเลยนะฮะ สวยมากนะฮะโอ้โห นะฮะโอ้โห รถน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยนะฮะสวยจริงๆเพื่อนๆฮะ นะร่องรอยรูต่างๆสวยมากเพื่อนๆฮะ นะครับใครหาอยู่ รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของเลยนะเพื่อนๆฮะ ขอเลยนะขอบอกให้เลยว่าหล่อเท่สวยนะฮะดุดันไม่เกรงใจใครนะครับกับ NISSAN TERRA นะครับรถ PPV 7 ที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซล 2,300 ซีซีนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเข้ารายการล่ารถสวยนะครับเข้ารายการล่ารถสวย1ไมล์น้อย2สวยจัด3ประวัติครบ4มือเดียวออกห้าง5รับประกันให้คุณ1ปี 10,000 กิโลรับประกันให้คุณ1ปี 20,000 กิโลในคันนี้นะฮะล่ารถสวยนี่กุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบมาถ่ายเลยนะฮะ นะทุกอย่างครบถ้วนเลยจะเอาอะไรมีหมดคู่มือทุกอย่างครบนะฮะทุกอย่างครบกุญแจรีโมทครบ รีโมท ทีวีทีเวอร์ครบเสร็จแล้วเราก็มาออกใบรับประกันให้คุณเลยนะครับว่ารถของเราไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้ไม่มีสวมซากสวมทะเบียนอย่างแน่นอนรถคันนี้สวยจริงๆนะครับนะมีลายเซ็นผมกล้ารับประกันราคาและคืนคุณ 100% หากพบว่าชนหนักพลิกคว่ำมาอย่าลืมสโลแกนของเรานะครับ ดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า30 ปีเราซื้อขายรถมากว่า 30,000 คันแล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยมั่นใจแบบ 360 องศาเลยนะครับกับโชว์รูมใหม่ของเรานะฮะโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่นะฮะสวยทั้งรถสวยทั้งโชว์รูมเลยนะฮะเพื่อนๆนะครับเราตั้งใจทำนะโชว์รูมขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆปลอดภัยในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองของเรานะครับรถคันนี้สภาพดีมากๆนะครับเพื่อนๆครับนะครับดีมากๆเดี๋ยวผมขับให้ดูนะว่ามันสวยแค่ไหนและมันดีอย่างไรนะครับเพื่อนครับนะฮะ ครับไปลอง test ได้เลย 10,000 กิโลนะฮะหายากมากๆเลยนะฮะใหม่จริงๆแล้วก็น่าใช้สุดๆครับเลขไมล์ 18,621 กิโลนะครับเพื่อนครับ โคตรใหม่เลยเพื่อนฮะนะครับลองโอ้โหนุ่มมากเลยเพื่อนฮะขับเคลื่อน2ล้อนะคันนี้นะฮะ นะครับ หาอยู่รีบมาจัดเลยนะฮะ หาไมล์น้อยๆอย่างนี้หายากมากเลยนะครับ 18,100 กิโลนะฮะเพื่อนฮะ 18,100 กิโลเพื่อนฮะนะครับสวยมากเพื่อนฮะนะครับ สวยจริงๆนะฮะ นะครับโอ้โหสภาพดีขับดีมากๆครับ นะทัศนวิสัยในการมองเห็นยอดเยี่ยมแล้วก็ที่สำคัญได้สีดำซะด้วยนะฮะดูดุดันเหลือเกิน นะใหม่จริงๆนะฮะใหม่จริงๆเพื่อนๆฮะ นะลองขับให้เพื่อนๆดูเลยว่า รถมันขับดีมากๆเลยเพื่อนๆครับนะฮะ ครับขับดีแอร์เย็นนะฮะทุกอย่าง perfect หมดเลยนะเพื่อนๆครับนะฮะ ครับเอาลองดูแล้วกันนะเพื่อนๆนะฮะว่าสนใจไหม 759,000 บาทนะฮะกับเลขไมล์นะฮะแค่นี้ 18,000 กิโลนะฮะ กลิ่นใหม่ยังอยู่สวยจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับนะฮะแล้วเราก็เสิร์ฟรถสวยๆให้ท่านจริงๆนะเพื่อนๆครับนะฮะ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราบอกให้ยอดผ่อนอย่างไรบ้างราคานี้ 759,000 ไม่ต้องเสียแวตแล้วนะฮะ 7% นะฮะเพื่อนๆฮะไม่เสียแวต 7% ฮะ 759,000 ถูกกว่าป้ายแดง นะครับเกือบครึ่งหนึ่งเลยเหลือครึ่งราคาเองนะเพื่อนๆครับ ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ใช่ไหมฮะผ่อนเดือนละเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อน7ปี 12,600 บาท6ปี 13,800 บาท5ปี 15,300 บาท4ปี 18,000 บาท4ปี 18,000 บาทนะครับ7ปี 12,600 บาทนะครับ โคตรสวยเลย 18,000 กิโลนะฮะใครหาอยู่รีบมาจัดเลยนะฮะ รถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างหมุนอีกหนึ่งรอบนะฮะหมุนอีกหนึ่งรอบเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับเพื่อนครับนะฮะ สวยชั้นฟ้าเลยเพื่อนฮะนะครับ อยากบอกให้เพื่อนๆมาเอาไปเลยนะฮะเพื่อนฮะ ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนรถคันนี้สวยจริงๆเพื่อนๆฮะ